ช่วงนี้อย่างที่บอกกันไปช่วงที่แล้วนะคะเราจะมาฟังรายละเอียดนะคะเรื่องของการให้ดื่มแอลกอฮอล์ได้นะคะในร้านอาหารเนาะเฉพาะช่วงคืนสิ้นปีวันที่31ธันวาคมนะคะจนถึงตีหนึ่งของวันที่1มกราคมนั่นเองไม่ใช่ว่าดื่มได้ทุกวันนะคะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะโดยเรื่องนี้ค่ะทางท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะท่านได้มาย้ำถึงมาตรการจัดงานเทศกาลปีใหม่นะคะที่รวมตัวกันมากกว่า 1,000 คนอันนี้ต้องใช้มาตรการ COVID Free Setting นะคะโดยผู้จัดงานผู้เข้าร่วมงานก็ต้องฉีดวัคซีนครบโดสและต้องตรวจ ATK ก่อนเข้าร่วมด้วยนะคะเพื่อเฝ้าระวังอย่างสูงสุดส่วนการจัดงานที่ต่ำกว่า 1,000 คนค่ะผู้เข้าร่วมงานก็ต้องมีผลวัคซีนครบโดสที่สำคัญนะคะทุกคนก็ยังคงต้องมาตรการป้องกันตนเองสูงสุดตลอดเวลาทั้งใส่หน้ากากเว้นระยะห่างแล้วก็หมั่นล้างมือถ้าทำตามมาตรการเหล่านี้ไม่เกินความควบคุมมาตรการก็ไม่ได้ตึงจนเกินไปแล้วก็จะช่วยทุกคนเนี่ยปลอดภัยนะคะส่วนเรื่องของการดื่มสุราช่วงปีใหม่เนี่ยหลายๆคนก็คาใจอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะว่าตั้งแต่นี้ไปเนี่ยหลังสิ้นปีไปแล้วเนี่ยเราจะดื่มได้ตลอดหรือเปล่าท่านมาย้ำเลยนะคะว่าอนุญาตแค่เพียงวันเดียวเท่านั้นนะคะก็คือช่วงคืนสิ้นปีค่ะจนถึงตีหนึ่งของวันที่1มกราคมปี65ไม่ใช่ว่า จะดื่มแอลกอฮอล์ได้ทุกวันตามร้านอาหารนะคะยังไงก็ขอความร่วมมือประชาชนเฉลิมฉลองด้วยความตระหนักรู้ให้เราได้ปลอดภัยจากโควิด -19 กันด้วยนะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนไปนะคะสำหรับร้านค้าที่จะจำหน่ายแอลกอฮอล์ในคืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันด้วยนะคะเฉพาะแค่คืนวันส่งท้ายอย่างเดียวนะคะส่วนวันอื่นๆก็ยังคงงดห้ามจำหน่ายแล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารกันอยู่ค่ะ